โดนแน่นเลยไหม
ตอนนี้เรากำลังประกอบเครื่องนะฮะ เอาเครื่องลง วันนี้เราจะเดินทางไป ปากคลองผ่านหน้าวัดสาขา ตอนนี้วัดคูสร้างอยู่นะฮะบริเวณนี้ เราจะเห็นโบสถ์ มันเป็นท่าน้ำของทาง วัดคูสร้างครับตอนนี้เราจะออกปากอ่าวนะ โค้งนี้น่าจะออกปากอ่าว เนี่ยลอดใต้สะพานแล้วเนี่ย ลอดใต้สะพาน วัดแหลมอะ แหลมฟ้าผ่า มาแล้วแหลมฟ้าผ่านะ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายนี่ออกทะเลเลยนะครับเนี่ยข้างหน้าเนี่ย นี่เราจุดหมายเราวันนี้เรา โน่นเลี้ยวซ้ายโน่นทะเล ออกทะเล คลองมันไปเลยไปทางโน้น นี่เราจะไปวัดสาขา เบาหน่อยเบาหน่อยขึ้นแรงเดี๋ยวเรือแตกเรือเรามันเล็กฮะ ความหนาของเรือมันก็เลยบาง เราอย่าไปเร็วนักถ้าน้ำ เดี๋ยวเรือน้ำมันจะกระแทกเรือเราแตก เราก็ค่อยไป อย่าไปรีบร้อน เดี๋ยวก็ถึงเรามาพักผ่อนตกปลา เราจะไม่ได้มาแข่งขันกับใครเก็บไว้ใช้นานๆอันนี้มันเกมกีฬาของเรา เรือยามาฮ่าแท้จากญี่ปุ่นนะฮะ เครื่องยามาฮ่า8แรง 4จังหวะฮะ สภาพกิ๊บๆเบิกมาจากเชียงกงเลยจากนู่นเลย ก็ประมาณ 27,000เรือนี่ก็ประมาณ 24,000ชุดนี้ก็ประมาณสัก 50,000นะ ที่ขับอยู่นี่ พอ ขับเที่ยวเล่นๆสนุกสนานกันได้ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเจอใหม่ แถวหน้าวัดสาขา
บทเพลงจากคุณพ่อสังทองสีใสนั่นมาเพลงก็แล้วกันนะฮะ สามชามาแล้วเด้อ คิดถึงบ้านเกิด สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วและพัดพริ้วละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจ ไว้วัน ผ่านมาหลาายปีผ่านที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ อาถิ่นนี้มีต้อยต่ำวัดโพธารามอย่างจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้3,000มพระโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นเฮ อารมณ์เย็นเคยวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่านไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งละให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม คิดถึงหรือเปล่า คิดถึงอยู่แล้ว เฮ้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 โยกไว้สายมา ช่วงนี้อยู่กับพวกเราทีมงานไทยรถแห่ จากจังหวัดชัยภูมิอำเภอเทพสถิตกันแล้วกันนะจ๊ะ เฮ้เฮ้ วัดโพธารามยังจำมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่นเฮ ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ผมดัง อีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีศิษย์วัดโพธาราม เฮ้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 ชะชะชะ ทำไมล่ะฮะ
เดี๋ยวหมาจะกัดขา
โอ้ย วันนี้ไม่มีหมานะจ๊ะ มีแต่แมว โซโล่ มีโคด้วย บทเพลงจากพี่เอกชัยศรีวิชัยเสนอผลงานเพลงในช่วงนี้จัดให้คุณ เฮ้
บรรยากาศสวยๆ น้ำวันนี้ดูท่าทางน้ำมันจะดีนะ ดูแล้วบรรยากาศตอนนี้ป่าไม้โกงกางสองฟากทาง เราออกจากวัดแหลม ใช่ไม่ใช่วัดแหลมเขาเรียกวัดสาขา มาแล้วข้างด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็น อ่าวไทยนะอีกประมาณสัก3 โมง น่าจะถึงอ่าวไทยแล้ว
ไปโมอ่าวไทยหน่อยดิ
โอ้ได้อ่าวไทยอ่ะแต่นี่ถ้าเกิดเจอคลื่นแรงๆเรือเราเล็กนะสภาพเรือเรามันเล็ก
เดี๋ยวต้องไปโมอ่าวไทยหน่อย
เราไม่สามารถจะปะทะ
ปากอ่าวปากอ่าว
ปากอ่าวได้เดี๋ยวจะวนปากอ่าวกลับมา
ให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวพี่รักพี่ก็คือรัก
โอเค เจอกันตรงปากอ่าว
เขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
DJ Big Mike Remix.
เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียวพี่รักพี่ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะ
เรือเกลือไปเลยวันนี้ ไม่รู้คาบูเป็นอะไร เร่งไม่ขึ้น ต้องโชกวิ่งตลอดเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นไรมันโกงเพราะอะไร เลยปิดไม่มันเลยวันนี้ เดี๋ยวต้องกลับไป เข้าแท่นเช็คใหม่ คาบูตันน้ำมันช็อตหรือเปล่า มืดแน่วันนี้มืดแน่ นี่ยังไม่ถึงวัดสาขาเลย ถ้าเรือเรารถจอดไว้โน่นเราต้องเอาเรือขึ้นโน่นวัดผู้สร้าง แล้วนี่วัดอะไรยังวัดสาขายังไม่ถึง ยังชมนกชมไม้อยู่ในสวนอยู่ในป่าโกงกลางป่าจาก นี่คลองนี้อยู่เลย ถึงค่อยไป หาเดี๋ยวก็ถึง ดีกว่าดับไปไม่ได้
ฟ้า ตบตา มองเย็น เพราะที่จนต้อยต่ำถูกประนามยาม ฟ้าศักดิ์ศรีเพียงกาสำคัญค่าเพียงดิน มีฝ่ายจะผิดบังจะบินเทียบหงทอง เคยมองดูฟ้า เดี๋ยวนี้ไม่กล้า จะมอง เพราะเจ้างามสง่าที่ไม่กล้าแต่ต้องเจ้าอยู่สูงสุดซอยดังลอยตลอดตายน้อยคอยมองและตกมองสงสาว เลิกแบ่งชั้นกันเถอะนา ลืมศักดินาเถอะน้องเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ารักเจ้ากาคนเก่า ได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเย้ยเรา จึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตา ไหลเรน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาเราชาวดิน คนเหยียดยันกันทั่วฟ้าบัวทุกที ดินเอ้ยดินกรวดนึกถึงถิ่นเจียมโต เลิกแบ่งชั้นกันนา ลืมศักดินาถึงองเจ้า เลิกอยู่อย่างดอกฟ้ารักเจ้ากาคนเก่า ได้แต่เพ้อแต่ฝันจนคนยันเยินเรา จึงต้องเศร้าเพราะข้าเราเพียงดิน ลาก่อนดอกฟ้า น้ำตา ไหลเรน ใครจะเห็นคุณค่าน้ำตาราชาปิน คนเหยียบยันการตัวการตัวดิน ดินเอ๋ยดินรวนนึกถึงถิ่นเจียงโต ต่อด้วยจังหวัดสามชาครับ พวงมะนาวครับ
เอาตัวที่สามชานะครับ มาเอ็ดบุญน้ำเดียวเด้อวันนี้ ให้มีความสุขทุกท่านนะครับ พวงมะนาวต้องน้องเป็นสาวขันอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มาเรือรับน้องยาเรือมาแต่ไกล พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพร มหาสามไว้บังกะเก่าวิวา ที่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นโทเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสักนักหนาไม่มีทางที่ขอให้มีข่าวนา โอ้มะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาริกาเรือนหอสร้างรอการดา เรือนหอสร้างรอการดา ขันมาก็มาวิบาให้สุข มีความสุขทั่วหน้านะครับสำหรับวันนี้คำว่าไม่สิ่ง ที่เป็นคนบ้านนอกหลอกใครก็ไม่เป็นโทเนื้อเย็นจงได้เมตตา แม่แกสักนักหนาไม่มีทางที่ขอให้มีข่าวนา โอ้ มะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสา ริกาเรือนหอสร้างอารอการดา เรือนหอสร้างอารอการดาขันมาก็มาวิบายสุขเอ่ย ขอบคุณท่านผู้นำมากนะครับ
ก็ผ่านไปครับเป็น
กลับแล้วจ้า เดินทางกลับแล้วนะครับ pong condo 3อันนี้